ก็คนละลูก
มาชมตะกร้อเวทสนุกสนุกครับเฮฮาครับ เหลี่ยมนี้ครับพี่ก้องพี่สายยืนคู่หน้าครับ แลกข้ามหัวแปรคู่หน้าป๋าตีกับพี่ศักดิ์นะครับ ตัวคุมนะครับเสื้อเหลืองเอบางนาครับฝั่งโน้นพี่งูดินครับเสื้อฟ้า ป๋าตีแปรข้ามมาแก้ไข เอไล่ยกครับพี่สายทำ ตีงูดินเอาแล้วครับ
1-0
โอ้มาหลังครับไม่ทันครับเอ
เปลี่ยนเสิร์ฟ 0-1
0-1ครับ เอเปิดโรยขึ้นไปครับพี่สาย งงครับติดพี่งูดินครับ โรยมาไถล้นพี่ก้องเกี่ยว ล้นไปครับ ดังมาใหม่อาตียอดพี่ก้องตักหลังเท้าเอาชงหัวให้พี่สาย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โห มีชงใกล้ให้กันด้วยนะครับฝั่งนี้ครับ 3 ยอดกุมารครับ
1
ตอนนี้กุมารหลอดไม่ได้ลงนะครับ เสิร์ฟหยอดไปพี่ศักดิ์เปิดบล็อกเดียวงูดินโรยขึ้นมาปาตีสับหยอดเอาแล้วครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ 0-1
0-1อยู่ครับทีมอาวุโส เอโรยไป พี่สายสับโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ 1-0ได้แต้ม
เอาแล้วครับแต้มที่2มาแล้วครับ สำหรับยอดกุมาร3ยอดกุมารครับ
2
เอาจะตีกันเองฝั่งกันเสิร์ฟซ้ายด้วยครับงูดิน โรยขึ้นไปครับโอ้โหลูกสวยงามครับอ้าวติดเกี่ยวพี่เอ โรยเข้าไปพี่สายล้นไปครับอ้าวแย่งกันครับฝั่งนู้น
ได้แต้ม
เอาแล้วครับตีกล้องนะครับอุตส่าห์มาแต่เช้านะครับ
3-0
เสียไปเป็นพันแล้วครับทุกเหลี่ยมครับ เหลี่ยมนี้ครับ จะแก้คืนได้ไหมครับพี่งูดิน โรยขึ้นมาครับล้นพี่ก้องจับ พี่เอยกเอายกถอยหลังพี่สายหยอดพี่ศักดิ์ยกเองครับเอาล้นมาพี่สายต้องตีแล้ว โอ้ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
มองออกครับลูกนี้
0-3
0-3ครับป๋าตีเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จะง่วงตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ
3-0
3-0ครับ เสิร์ฟไปขี้โม้ไปครับพี่ศักดิ์เปิดทีเดียวครับพี่งูดินโรยขึ้นมาครับโอ้โห ป๋าตีไม่วิ่งครับลูกนี้
3-0
ได้แต้ม4ไม่ใช่เหรอ
ออก
สายเสิร์ฟได้แต้ม5 5 5 5 5 5 5 5 5 5 เอาแล้ว
ใช่2 เม็ดรวด
กรรมการลืมขึ้นแต้มแล้วครับ
0
5-0ครับเสิร์ฟไปซ้ายตัดไปหาพี่ศักดิ์เปลี่ยนหน้าทำแล้วครับพี่ศักดิ์มามง เอามงไม่ก้องหยอดช่วยเหลือตัวเองโอ้โห แก้ไขได้ดีครับพี่ก้องของเรา พี่ศักดิ์มงเสยมาพี่เอจับ2พี่สายตี
ได้แต้ม เปลี่ยนข้างเลยครับ
เอาละ ฝั่งโน้นครับยังไม่ลงตัวครับ
6-0
6-0เสิร์ฟซ้ายไปตัดไปหาพี่ศักดิ์หลังเท้า ต้องป๋าตีแก้ไขอ้าวพี่สายตัดหลังเท้า แก้เล่นเองครับพี่สายโอ้โหเรียกว่าแมตช์นี้เป็นพระเอกครับ ป๋าตีตีสกิดลงมา
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาแล้วสลับตำแหน่งกันใหม่ครับ ฝั่งโน้นครับป๋าตีกลับมาอยู่มุมเดิมครับ พี่ศักดิ์เป็นคนเสิร์ฟครับ
0-6
0-6เสิร์ฟไปไหนครับ หยอดพี่ก้องเข้าไปเกี่ยวตั้งเองตีด้วยครับโอ้โหติดพี่โงดิน ลอยมาป๋าตีตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ได้แต้ม
จะเคฟาดห่างครับลูกนี้
1-6
เอาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ1-6เอ ดันเข้ามาห่างครับสายแก้หยอดป๋าตีเปิดแปร งูดินลอยมา ตีข้ามหัวพี่ก้องมาพี่เอยังได้ ลอยเข้าไปไม่ถึงครับลูกนี้แก้ไขงูดินแตก
เปลี่ยนเสิร์ฟ 6-1
6-1ครับ โอ้โหเสิร์ฟมาดีครับ พี่งูดินโรยขึ้นมาป๋าตีหยอดโอ้โหหยอดฝั่งตัวเองครับ
ได้แต้ม
หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ
7-1
7-1ครับ ไม่รู้พี่ก้องแกบ่นอะไรครับพี่งูดินโรยมาป๋าตีตีข้ามหัวยังทันพี่เอเก็บได้ โรยเข้าไปแหลมครับหล้นงูดินจับได้ป๋าตี พี่ก้องเอาตีครับพี่ก้องช่วยเหลือตัวเองไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ได้ออกลวดลายนะครับเกมนี้ครับให้ปีสายนะครับ
4 7
เป็นตัวนำครับเปิดหัวเอ้ายังไงครับ งูดินโรยขึ้นมาบาติหยอดพี่ก้องโอ้ย
ได้แต้ม
ไม่ได้นะครับข้ามหัวแปรครับลูกนี้ ล้นแง่งไปครับ
2-7
2-7ครับอาวุโสดิมทีม โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ7-2
เอาใหม่ครับ7-2ครับศักดิ์เปิดหัว งูดินยก ปาติสับ เอาใหม่ครับ ดันขึ้นมาครับโอ้โหตามครับตรงนี้โอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาแล้วครับ เอาใหม่ครับ
2-7
2-7ครับ ศักดิ์ข้ามหัวพี่ก้องเปิดหัว เอโรยขึ้นไป โอ้โห
ได้แต้ม
เอาแล้วครับ โดดก่อนลูกนะครับสำหรับพี่สายครับ
3-7
3-7ครับ ศักดิ์เสิร์ฟได้แต้มหลายลูกแล้วครับเอาเปิดหัวปังหลังพี่เอโรยเข้าไปใหม่ ตีอ้าวติดหัวพี่ก้องทำไงช่วยเหลือตัวเองโอ้ยแง่งไม่ได้ครับ
ได้แต้ม
นักกีฬาวิ่งชนบ่อยครับเอาใหม่
4-7
เอา เอโรยเข้าไป สายตีอ้าวป๋าตีไม่ได้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ7-4
7-4ครับ ตันอยู่ที่7ครับแต้มนี้เอ้างูดินโรยขึ้นมาสวยงามป๋าตีสับโอ้โหไม่ข้ามเองครับ
ได้แต้ม
เอาแล้วครับปลดล็อกจาก7ครับขึ้นมา8-4ครับ
8-4
ราคามาถึง3ครับตอนนี้ ดีมทีม ตีปาตีหยอดอ้าวพี่ก้องอยู่หน้าเน็ตทำไงแตกอีกแล้วครับพี่ก้องวันนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
มาไม่ดีนะครับ
4-8
4-8ครับเกมเสิร์ฟของพี่ศักดิ์ เสิร์ฟมาหาพี่ก้องเปิดหัวเอสอดเข้ายกโอ้โหสวยงามสายตีหยอดงูดินเอ้าฝาตีไม่ได้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรงครับ
8-4
8-4ครับ แทงไปหาปาติเปิดหัว งูดินยกมาทันไหมปาติ โอ้โหแก้ไขได้ดีครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
แล้วก็เปลี่ยนทรงนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของปาตีบ้างครับ
4-8
4-8ครับเสิร์ฟมาหาพี่สายเอยก พี่สายตีหาปาตีเอาช่องว่างครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เปลี่ยนทรงครับ
8-4
8-4ครับเสิร์ฟหยอดไปพี่ศักดิ์เปิดหัวลั่นมาครับงูดินไม่ทันแล้วครับตรงนี้
ได้แต้ม9-4
9-4ครับเสิร์ฟไปไหนครับ โอ้โหเสิร์ฟทิ้งไปครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เล่นแล้วครับกองเชียร์บอก
4-9
4-9ครับอาตีเสิร์ฟมาหาพี่สายเปิด เอดันเข้าไปตามครับแก้ไข หางูดินจับ โหลยขึ้นมาป๋าตีหยอดพี่ก้องเกี่ยวรองเท้า เอ โอ้โห
ได้แต้ม
จังหวะกักกันครับ เอาละโดนล้อเลียนแล้ว
5-9
5-9ครับป๋าตีเสิร์ฟมาหาพี่ก้อง ออกข้างครับเกือบรับแล้วครับลูกนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ต้องตื่นเต้นครับพี่สายบอก
9-5
9-5ครับ หาพี่ศักดิ์เปิดบล็อกเดียว งูดินโรยมาครับ อาตีตีข้ามหัวพี่ก้องพี่เอ โอ้โหโดดไม่ถึงครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
<laughs> ใครจะไปมงได้ครับ
5-9
5-9ครับยังไม่ขึ้นแน่ครับ พี่ก้องเปิดหัวเอาตั้งหัวเองโอ้ ไม่เอาแย่งกันยกแล้วครับงูดินจับ ปาตีหยอดพี่ก้อง บล็อกเดียวพี่สาย ตีหาปาตีติด งูดินงัดมาปาตีหยอดพี่สายซ้ายขวาลากเองตีหาพี่ศักดิ์เอ้ายังได้อยู่งูดินไล่ยกปาตีต้องแก้มาหลังพี่เอดันเข้าไปใหม่โลยขึ้นไปห่างนิดนึงมงไปหาพี่ศักดิ์เปิด งูดินโลยมาห่างปาตีหยอดพี่ก้องพี่ก้องโอ้ย พี่เออยู่กลางสนาม เสิร์ฟแปะไปหลัง งูดิน ปาตีโอ้โห พี่ก้องจระเข้ฟาดหางอย่างเดียวครับ
ได้แต้ม
ขยับแต้มแล้วครับดีมทีมอาวุโส ฝั่งนู้นนะครับพี่ศักดิ์งูดินปาตีนะครับนี่ครับ
6-9
6-9ครับข้ามคู่หน้าครับหัวแป้ ซ้ายตีไปหลังติดงูดินโลยขึ้นมาปาตี โอ้ยโอ้ย ไล่แล้วไล่แล้ว 7-9แล้วครับทางนี้เริ่มมาสัมมาสายครับ ป๋าศักดิ์ ออกโอ้โห
9 9 7
มันทำให้ตื่นเต้นครับ ราคา <laughs> ถามราคา โอ้ข้างในเครียดจะตายแล้วพี่ก้องครับ <laughs> พี่ก้องไม่มีจะเสียแล้วครับยังเครียดแล้วครับเอ้าไปสัก นี่
ได้แต้ม
ต้องอย่างนี้เลยครับถามถึงราคาครับดึงอยู่ครับ อีก้องแกเสียมาทุกแมตช์แล้วนะครับ เครียดจะตายอยู่แล้วครับพี่สายยังเล่นอยู่ครับอ๋อ
10
ไม่มีค่าน้ำมันนะครับถ้าแพ้เซตนี้ครับ10-7ครับ โอ้ติดเน็ตครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาแล้วเอาแล้ว
7-10
7-10ครับเกมเสิร์ฟของพี่ศักดิ์เปิดมาพี่เอเปิดหัวไปลั่นไปหน้ายังทันอยู่พี่สายตีแก้ โอ้โหเข้าช่องอย่างเดียวครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ใสใส พี่ก้องเครียดครับพี่สายแกล้งเสิร์ฟออกครับ10-7แทงไปหาพี่ศักดิ์เปิดหัวงูดินโรยมาป๋าตีสับมาหาพี่ก้องโอ้โหมุมนี้ได้ทุกทีครับ จะเคฟาดหางอย่างเดียวครับขาก็สั้นครับจะไปถึงได้ยังไงครับ
7-10
ป๋าตีเสิร์ฟบ้างครับ7-10เสิร์ฟหาพี่สายเปิดเข่าพี่เอ ยกขึ้นไปสวยงามตรงนี้ตีโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ 10-7
10-7ครับ เสิร์ฟโด่งไปหลังงูดินจับยกคนเดียวป๋าตีวิ่งมาตีหัวติดเข่าสายลากเองครับไม่ไว้ใจตัวยก ตีโอ้โห
ได้แต้ม
เอาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ สามกุมารครับ
แล้วก็เอาเกม
เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับ
11-7
11-7เสิร์ฟโยงไปงูดิน จับคนเดียวยกมาป๋าตี ตีข้ามหัวพี่ก้องเหมือนเดิมพี่เอจับได้ห่าง สายตีไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ 7-11
เสิร์ฟยอดครับพี่ก้องเข้าไปรับทันเล่นเองครับลูกนี้มงไปหาป๋าตีโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เห็นทางครับเห็นแสงสว่างแล้วครับสำหรับพี่ก้องครับขึ้นแท่นครับ บอกพี่เอ เดี๋ยวตั้งไปกินข้าวด้วยครับอ๋อ
11-7
ยังยิ้มได้ครับแต่ก็ตะเกมครับยิ้มได้ครับป๋าตีเปิด งูดินยกขึ้นมาป๋าตี ยอมตีพี่ก้องเอ้าเกี่ยวหลังท้ายเอาแย่งกันแล้วครับเอา หยอดพี่ศักดิ์เกี่ยวหลังเท้าไปข้างหลังตะกร้อเกมโอ
ขอบคุณนักกี้ฬาร่วมแข่งขันด้วยนะครับ
เอา ใสครับตรงนี้ครับโอ้โหเหลือได้ตังค์กินข้าวแล้วครับพี่ก้องครับนี่ครับ
ได้ตังค์กินข้าวแล้วเมื่อกี้จะยกนะครับเมื่อกี้จะยกนะเมื่อกี้
FC โด่ง FC โด่งเชียร์อยู่นะครับ